วันนี้แล้วนะคะ เข้า สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะสำหรับการแสดงของน้องลิซ่าเรียกได้ว่าเป็นวาระแห่งชาตินะคะ ลูกสาวคือเลิศมากแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดแบบสับแบบใหม่ นั่นก็คือ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เวลา ห้าทุ่มนะคะ ถ่ายทอดสดชมทางทีวีได้ โอ้โห หลายช่องมากแม่แทบทุกช่องนะคะ แล้วก็สามารถชมออนไลน์ได้เลยค่ะเพื่อนๆเรียกได้ว่าระดับโลกจริงๆนะคะเนี่ยไม่ใช่แค่ระดับประเทศนะ เพราะว่าสื่อต่างชาตินั้นกำลังจับตามองน้องลิซ่าอยู่เช่นกันค่ะและคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาส่องบรรยากาศจ้า น้องลิซ่ากำลังซ้อมอยู่แม่ตั้งแต่ห้าทุ่มนะคะ ซึ่งคนที่เขาอยู่ใกล้ๆได้ออกมารีวิวว่าห้าทุ่มเนี่ยน้องลิซ่าก็เริ่มซ้อมแล้วนั่นเองนะ ประมาณห้าทุ่มครึ่งนะคะน้องลิซ่าก็เริ่มซ้อมแล้ว ซึ่งคนที่อยู่นะคะก็บอกว่าทีมงานเอ่อแดนเซอร์ของน้องลิซ่าเขามาซ้อม blocking แล้วนั่นเองค่ะ มีทั้ง New Woman นะคะที่น้องลิซ่าจะนำไป perform ค่ะทุกคนหนึ่งเพลงนี้ได้ยินแน่นอนนะคะ เพราะว่าน้องลิซ่าซ้อมอยู่นั่นเอง ต่อมาค่ะก็ยังได้ยินตอนนี้กำลังซ้อมเพลง Moonlit Floor นะคะอุ้ยตีหนึ่งแล้วค่ะ อันนี้ Moonlit Floor ประมาณตีหนึ่งเนาะแม่ได้เห็นลูกสาวตัวเล็กๆค่ะ เพราะว่าได้ถ่ายระยะไกลนะคะ จากคนที่เขาอยู่ใกล้นั่นเองตีหนึ่งก็ยังซ้อมอยู่จ้าน้องลิซ่าเหมือนใส่เสื้อสีขาวๆกางเกงยีนประมาณนี้นะคะ เรียกได้ว่าซ้อม Moonlit Floor นะคะยังไงให้เหมือนวันจริงค่ะน้องลิซ่าก็มีการเดินโบกมือนะคะ เล่นกับแฟนคลับ อันนี้คือการซ้อมนะจ๊ะเลิศมากๆมืออาชีพสุดๆเลยจ้า แล้วน้องลิซ่าค่ะก็ซ้อม Rockstar นะคะ แสงสีเสียงโหดมาก วี ซี อาร์ ข้างหลังนี่ก็คือตอนที่แอดเคยได้นำเสนออยู่นะที่บอกว่ามีทีมกราฟิกทีมแอนิเมชันต่างๆที่ทำให้กับน้องลิซ่านั่นเองนะคะ ทีมกราฟิกนั่นเองเนาะโอ้แสงสีเสียงโหดมากนะคะ ตรงนี้ไอคอนสยามต้องลุกเป็นไฟเพราะว่าน้องลิซ่านำ stage Rockstar มาบนเวทีด้วยค่ะ ต่อมาค่ะก็ได้ยินเพลงLALISAนะคะ ซึ่งแอดคาดว่าเพลงของน้องลิซ่าที่เคยแสดงที่ผ่านมาน่าจะเอามาหมดเลยนั่นเองนะ เรียกได้ว่าปีนี้พิเศษจัดเต็มมากๆนะคะ แล้วก็มีการแสดงให้เพื่อนๆได้ชมกันหลายวันเหลือเกิน คือเขาก็เริ่มไปแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ เพราะว่ามีศิลปินมากมายค่ะ เหมือนกับเป็นศูนย์รวมศิลปินเลยนะคะ ที่มาแสดงที่นี่ แต่น้องลิซ่านี่คือถูกโปรโมทแบบจัดหนักจัดเต็มนะคะ เพราะว่าเป็นหน้าเป็นตามากๆ ให้กับไอคอนสยาม และเขาก็บอกว่าก่อนเข้าดาวเนี่ยน้องลิซ่าจะมีการโชว์สุดพิเศษนะคะ ที่จะแสดงความเป็นไทย ซึ่งอันนี้เก็บเป็นความลับ และก็นอกจากนี้ก็จะมีโชว์ร้องเพลงด้วยนั่นเองเนาะ ต้องรอติดตามเลยเลยค่ะ นี่คือบรรยากาศการซ้อมของน้องลิซ่านะคะ ไม่ได้ชัดมากค่ะแม่ๆ เพราะว่าซ้อมดึกด้วยนะคะ ตื่นเต้นมากๆค่ะน้องลิซ่าของเราทำงานหนักจริงๆ ขอให้การแสดงผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ เป็นบรรยากาศการซ้อมของน้องลิซ่าค่ะ
Kiss me under the Paris twilight. Kiss me. I came here to drop some money.
Dropping all my money, drop some money. Green eye French boy got me tripping. All your skin is always soft. Would I be wrong for taking a peek? 'Cause I heard that you come on. But you better swerve, rubbing on my uh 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 aura. Focus on my mind, making my gold teeth sitting on a dash. She a rock star, make your favorite singer wanna rap. Say la, listen, love me, la, listen, love me. Hey, call me la, listen, love me, la. Soft, how your kiss is always hit, how you know so sweet. Green. I came here to drop some money, dropping all my money, drop some money.